สวัสดีค่ะ ยายทุม จะมาขยายพันธุ์พริกนะคะ เนี่ย ยายทุมซื้อมา ต้นละสิบบาท ต้นละสิบบาทค่ะ ยายทุมก็สิมาขยาย ใส่นี่ใส่นี่ค่ะ เอฟ ซี จ๋า ขยายออก อึ๊บ เนี่ย ยายทุมก็จะขยายนะคะ เอฟ ซี จ๋า ได้มาเบี้ยละสิบบาทค่ะ เราก็ มาขยายเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ อืม เราก็มาขยายเอา กาวา กาวาให้ ให้มันติดแล้วเนาะ กาวาให้มันติดแล้วเฮาถึงเอาไปปลูก ค่ะ ยายทุ่มกับสิซื้อมาแบบนี้ ต้นละสิบบาท แล้วค่ะมาดึงออกจังซี่ค่ะ ขยายเอาค่ะ ขยาย ขยายเอาเอง อืม ดึงออกมา ขยาย ค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดเอา เฮาซื้อมากระถางละสิบบาท พริกเขือ ไทยไทยเหนือเพิ่นเอิ้นว่าพริกเขือ ไทยอุดรเอิ้นว่าบักพริกส้ม แต่กะ คือกัน แต่ว่าแห่งเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่กะกับบักพริกคือกันแต่ว่าแห่งเอิ้นบ่คือกัน เพิ่นเฮ็ดไม้เฮา เฮาก็มาขยายเอาเองค่ะพี่น้อง ขยายไปไว้ท่า ไว้ท่าสู้หมูหมูปลูก ขยายแล้วเราก็ได้ ก็ไปให้ยายล่านำ เอาไปให้ ยายเค้นนำ ไปให้หมูเพิ่นปลูกนำ ขยายขยายไป ฝนตกลิ้นมาอีกแล้วพี่น้องตกลิ้นเนี่ยแต่ว่าบ่ตกแห้งนะ เวลาถามอยู่ เพิ่นโทรมาถามยายทุ่มเนาะ เพิ่นถามว่ายายทุ่มว่าสั่นว่า ฝนตกบ่ว่าสั่นว่า ยายทุ่มว่าบ่ตกค่ะตกลิ้น อยู่ตรงหน้า ฮึม เดี๋ยวเพิ่นสิ เออเพิ่นสิว่าเฮาตัว ค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ตกก็บ่ตกคักแน่โพด ตกลิ้นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตก ตกพ่อพ่อพ่อมันยาก ตกพ่อมันยากซื่อๆ ยายทุมก็สิเอาต้นน้อยออก ค่ะต้นน้อยออกขยายพันธุ์ไว้ ไว้ให้หมู่เพิ่นนำ ให้หมู่เพิ่นปลูกพร้อม โอ้ยโอ้ยวันพระวันพระนะยายทุม ลืมข้าวว่าวันพระ เอาออกต้นนี้หน่อยเฮาก็ออกค่ะ ออกเพื่อว่า ให้ ขยายพันธุ์ ไหม ให้เพิ่นติดก่อนเฮาค่อยเอาไปปลูก ค่อยบ่ค่อยบ่นั่น ค่อยบ่ตาย โอ้ ฝนกระตกมาคือคือ ค่ะ ยายทุมก็สิเอา ขยายพันธุ์ออกก่อน บ้านยายทุมเอิ้นเอิ้นบักพริกส้ม บ้านไทยทางเหนือเพิ่นเอิ้นบักพริกเครือ เอิ้นบ่คือกันแต่ว่ากับบักพริกคือกัน ห้วยสิแล้วบ่ล่ะสิบ่ฝนห้ำ ยายทุมยายห้ำโทรศัพท์ซะบ่พี่น้องคะ โอ้ย โอ้ย <laughs> คือคือเนาะฝนก็ได้ บัดเฮาสิให้ตกนี่จะ บ่ตกจะแท้เด้ บัดเฮาเฮ็ดเวียกเพิ่นตกมา เอ้า แล้วแห้งขึ้นแห้งขึ้นบัดนี้ <laughs> แห้งขึ้นแห้งขึ้นละพี่น้อง สงสัยสิได้ จบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน สิเอาโทรศัพท์เข้าไปไว้ในโฮม เพราะว่าฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้ว อันนี้มันสีใหญ่บ่สันเด้ เดี๋ยวลอง ลองลองเบิ่งเนาะพี่น้องเฮา บ่นั่นบ่ฮู้ สองต้นจุ่มใส่กันไว้โลด โอ้ยบัด โอเคแล้ว สงสัยต้นนี้ยายทุมเสียไปปลูกเลยนี่ นี่ค่ะ สามต้นนี้ไปปลูกโลด เพราะว่าบ่ต้องซ้ำ ยายทุมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนตกลิ้นค่ะ